มาตอบคอมเมนต์นี้ครับ ถ้าเราทำ Audio Gain ไปแล้วสามารถทำให้กลับคืนมาเป็นเสียงแรกเหมือนเดิมได้ไหมครับ มันเลยจุดที่จะ Ctrl Z ไปแล้ว อ่าเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการปรับ Audio Gain ของเรานะครับให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ ไปดูกันเลยครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆ แบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยนะครับ มาที่ไทม์ไลน์ของเราครับ ตอนนี้ครับเรามีเสียงตัวนี้เป็นตัวอย่างนะ อย่างที่เพื่อนๆถามเข้ามาครับว่าเราจะปรับกลับคืนมันได้ยังไงนะ ถ้าเกิดเรากด Ctrl Z ไปไม่ได้แล้วเนี่ยเราทำอย่างอื่นไปเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ยแต่เราอยากจะปรับค่า Audio Gain เนี่ยให้เป็นเหมือนเดิมเนี่ยเราจะทำยังไงมันง่ายมากๆนะครับวิธีการปรับให้มันเป็นเหมือนเดิมนะ เพื่อนๆกด Audio Gain ยังไงอ่ะสมมุติเรากดคลิกขวาอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆเลือก Audio Gain ใช่ไหมหรือจะกดตัว G ก็ได้อ่ะกดตัว G ขึ้นมา แล้วมันก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมาใช่ไหมเราอยากจะปรับให้มันเป็นเหมือนเดิมอ่ะมันง่ายมากเพื่อนๆดูด้านบนนะด้านบนเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเขียนว่าลบสองใช่ไหมค่าปกติหรือค่าแรกเนี่ยมันจะเป็นศูนย์ใช่ไหมไอ้ด้านบนเนี่ยมันติดลบอยู่เท่าไหร่เนี่ยไอ้ด้านล่างช่องนี้เนี่ยเพื่อนๆพิมพ์ไปเท่านั้นนะอ่ะสมมติด้านบนเนี่ยตอนนี้เลยเนี่ยมันมันอยู่ลบสองใช่ไหมเพื่อนๆพิมพ์ไปสองพิมพ์ไปเลยสองแค่นั้นด้านบนเนี่ยเป็นศูนย์ทันทีเห็นไหมไอตัวด้านบนเนี่ยถ้าเกิดเป็นศูนย์เดซิเบลอย่างเงี้ยมันคือค่าเริ่มต้นคือค่าปกติเลยแค่นี้เลยกดโอเคแค่นี้เลยอ่ะสมมุติสมมุตินะผมปรับไปสิบแล้วกันอ่ะสมมุติสิบไอ้ด้านบนเนี่ยมันก็จะเป็นสิบเดซิเบลเรากดโอเคไปปุ๊บเราทำงานนู่นนี่นั่นไปเยอะแยะมากมายเราไม่สามารถย้อนกลับไปได้นะเราไม่สามารถกด Ctrl Z กลับมาตรงนี้ได้อ่ะทำยังไงกดตัว G เหมือนเดิมอ่าเรามาดูไอ้ด้านบนเนี่ยเท่าไหร่ด้านบนสิบถ้าด้านบนสิบเราพิมพ์ลบสิบแค่นั้นเองพิมพ์ลบสิบมีลบนะแล้วก็สิบแค่นั้นเองอ่ะกดออกเห็นไหมด้านบนเนี่ยเป็นศูนย์ทันทีแค่นี้เองกดโอเคกลับมาเหมือนเดิมทันทีแค่นี้เองอันนี้ผมคิดว่าเป็นคำถามค่อนข้างดีนะหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีปัญหาตรงนี้กันเยอะแล้วก็บางคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะกลับมายังไงก็ไปลบแล้วลากมาใหม่อะไรเงี้ยมันก็จะช้าเสียเวลานะก็ลองเอาวิธีนี้ไปลองใช้กันดูได้นะ